แม่ให้ยังดูนี่
โอ้ยกูว่าจิออกมาเบิ่งบักไฟแม่นผู้ใดไปเอากันดกดกจนว่างาไต่ๆนี่จนว่าจิเบิด
บ่ บ่โอ้ก็ยามันละ เออแม่ให้ข่อยถามเจ้าเนี่ย
หยัง
จักแล้วแต่ละมื้อแต่ละเว้นนี่ เจ้าเป็นหยังคือมักจมมักไห้มักด่าอีพ่อคักแท้เจ้าบ่อีตนเราบ่แม่
เอา อันที่กูให้กูจมให้พ่อมึงนั่น
เออ
มันบ่แม่นหยังได้พ่อมึงนั่นเราเป็นผู้ชาย
บ่
เราก็ต้องเป็นหัวหน้าครอบครัวแม่นบ่ล่ะ
เออ
ต้องมีความอดความทนซะตัว
โอ้
ก็เปรียบซ้ำสร้างเท่านาแล้วพ่อมึง
บ่
เออ
โอ้ก็แปลว่าอีพ่อนี่เป็นสร้างท่าหน้าแม่นบ่
เออ
แปลว่าเจ้านี่เป็นเป็นสร้างเท่าหลังแม่นบ่แม่
ก็บ่แล้ว
เอ้าเป็นอิหยังซั่น
โอ้ยกูก็เป็นควานสร้างพุ่นแล้วเนาะ เว้าบ่ฟังความได้แม่คอกูสิซักหัวเอา
เอ้ย โอ้ ยังจังบัดทีนี้
โอ้ยจะจมหยังดอกไอ้จะจมหยังกันนี่หัน
เอ้า เอาอย่างไรเจ๊
โอ้ยก็มาหาเจ้าแหละข้อยอยากมาปรึกษาเจ้าเถอะได้นี่ไอ้
เรื่องหยังเดี๋ยวนี้
เอาเรื่องเฮ็ดหนังนี่แหละ
โอ
มัน้ใช้งบประมาณหลายปานใดเฮ้ยเฮ็ดหนังนี่แหม
โอ้ยมันก็บ่ได้ใส่หลายเด้ แต่ว่า ยามฝนจังซี่น่ะมันสิเปลืองเกลือแน่เด้
ฮะ เป็นหยังมันก็เปลืองเกลือไอ้
โอ้ย คันบ่ใส่เกลือหลายมันก็สิเหม็นตัวเนาะ
ว้าย เอาเจ้าเว้าเรื่องหนังหยังนี่
เอ้า กะหนังเข้มแกงใส่บักขี้เหล็กนี่บ่แม่นบ่
เฮ้ยบ่แม่นข้อยบ่ได้เว้าเรื่องหนังอันนี้
หนังหยังซั่นน่ะ
ข้อยเว้าเรื่องหนังเรื่องละครนั่นแหมอ้าย
อือ
เฮ้ยเว้าคนละหนัง
โอ้ยมาถามมาถามแต่จนคนกำลังคิดเรื่องกันผักขี้เหล็กเนาะ หืม
ปรึกษาผิดคนตัวนี้เฮ้ยหนีเมื่อก็ได้
อืมเล็ก
อืมยังไง
อันเมื่อคืนนี่แม่
เป็นยังล่ะ
ฝนอีหยังสมาตกแห้งขึ้นแห้งขึ้น
เออ
ตกแห้งคักแห้งในอีหลีเด้
บ่
จนบักเห็บตกแม่
โอ้โอ้ยเจ้าอย่ามาตัวอะไรยายผมบ่เคยพ้อดอกอันฝนตกแห้งขึ้นแห้งขึ้นจ้ะ
ฮึ ไม่หยังคือวางสั่น
โอ้ยข้อยก็เห็นแต่ฝนตกแห้งลงมาล่ะ
ฮึ แม่นอยู่บ่เดี๋ยวนี้
เออมันสิสั่นตัวเนาะผมบ่เคยเห็นดอกฝนตกแห้งขึ้นแห้งขึ้นนั่นน่ะผมเห็นแต่ฝนตกแห้งลงมาน่ะ
อืม แม่นของมึงอยู่ดอกสักคันว่าเนี่ยน่ะ
เออ โอ้ยเปียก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 บ่ได้ใช่เลย
มาแต่ไสบักอันนี้
โอ้ผมมันจะไปเล่นน้ำสงกรานต์อยู่หน้าทางไม่ใช่
บ่
เออ
อืม กูก็ว่าอยู่เดะเล็ก
มีหยัง
อันปีนี้จักมันเป็นจั่งใดเนาะกูว่า ลูกหลานผู้ใดก็เป็นเงียบๆปีนี้
อืม
เขาเราบ่มาสงกงสงกรานต์ว่านี่แหม
บ่
เงียบอืม
โอ้เจ้าบ่ฮู้บ่ยาย
ฮู้อิหยังล่ะบัด
โอ้ผู้ใหญ่บ้านประกาศนั่นซุมมีซุมเสียงนั่นแหมบ่ให้มา
เอ้าเสียงหยังล่ะ
ห่วย อันซุมมันเส้นเหล้าร้านค้าไว้ปีกไก่บ่ทันจ่ายก็บ่ให้มา
อืม
แล้วก็อันซุ่มซุ่มเสียงอัน เส้นร้านค้าไว้ให้แม่ไปจ่ายค่าเราปีกายเนี่ยเขาบ่ให้แม่
อืม
แล้วก็อีกซุ่มนึงน่ะนะ
อืม
ซุ่มมาแล้วแล้วขอเงินค่ารถกลับบ้านน่ะนะเขาบ่ให้แม่
อืม อืม
แม่นี่บ่ยายกูไปใส่มานี่เนาะ
โอ้แม่นอยู่ บ่เป็นแต่อยากให้มาอีหลีแหล้วคันว่าแนว
เออ
อืมเล็กๆอันกูถามมึงแหน่
อิหยังยาย ว่า
อันมึงก็เฒ่ากะแก่แล้วเด้
เออ
อันปานใดมึงสิเอาลูกเอาเมียนี่
อืม
อืม คันว่ากูหาเด็กน้อยมาให้มึงก็บ่เอา
อืม
คันว่าหาผู้เฒ่ามาให้มึงก็บ่เอา
อืม
สรุปแล้วมึงสิเอาจังใดเอา
โอ้ยยายข่อยก็อายุปูนนี้แล้วเฒ่าแล้วแหม่ คันว่าข่อยสิเอาเด็กน้อยน่ะ ข่อยก็ย้านนอนนำมันบ่ไหวมันเอามื้อละหลายเทื่อเนาะ คันว่าผู้เฒ่าจังซี่ คันนอนให้มันเลี้ยวมันก็สิลืมว่าข่อยนอนให้มัน
แล้วสรุปตกลงมึงสิเอาจังใดบัดนี้นี่
จักแล้วก็สิบ่เอาซั่นตัวเนาะ
เล็กๆอันกูถามมึงแหน่
ถามอีหยังยาย
อัน มึงเล่นสาวน่ะ
อืม
ผู้แสบผู้สาวผู้ใดก็ทิ่มมึงเบิด
อืม
อันคันว่าเด็กน้อยก็ทิ่ม
อืม
คันว่าผู้เฒ่าก็ทิ่ม
อืม
อันมันเป็นจังใดกูถามแหน่
โอ้ยยายเอ้ยผู้เด็กถิ่มก็ถิ่มละ ก็บ่ได้งึดเด้อล่ะ ศาสตร์ว่าโรงพยาบาลนั่นเกิดมื้อละร้อยพุ่นน่ะ
อืม อยู่โรงพยาบาลเกิดมื้อละร้อยพุ่น
เออ
อืม เฮ้ย ก็แต่มึงก็ไปรับเลี้ยงเอาฉันอยู่โรงพยาบาลน่ะ ก็ได้จังได
โอ้ย ไปซ้ำนี่นี่ย่างตีนเพิ่มขึ้นมากูบัดนี้ยาย ขอเงินซื้อเกิบแหน่
เอา กูใส่มึงไปวัดซ้ำนี่เขาลักเกิบมึงสติ
บ่เหลียว
เอา ไปใส่ซะน่ะ
โอ้ยพอดีเย็นกำลังสิตั้งแถวใส่บาตรแม่นบ่ล่ะ
อืม
แล้วเขาเจ้าก็ประกาศขึ้นนั่นถอดเกิบใส่บาตรเด้อว่าซั่นข้อยก็เลยถอดเกิบข่อยใส่บาตรให้พระไปเลยเด้
อืม อืม โอ้ย ถอดเกิบใส่บาตร
อือ
กูก็เงืดมึงละไว้เนาะ
โอ้ยจังได๋ซั่นน่ะเพิ่นบอกให้ถอดเกิบใส่บาตรข้อยก็ใส่ไปพระแล้วเด้
โอ้ คิดได้จังใดวะบักอันนี้ โอ้ กูเงืดหลาย
โอ้ยเฮ็ดจังได๋ยายขึ้นนวดด้วยกันเถอะก่อนนี่
อืมอันมึงมาแต่ไสเด้อ
โอ้ยมาหาล้อเลียนขี่รถล้อมบ้านจะได้เดี๋ยวนี้
อู้มึงนี่ มึงคือสิสร้างชาติทำมาหากินหยังเลยบ่เดี๋ยวนี้ มึงมีสโลแกนอีหยังในหัวใจมึงอยู่บ่เดี๋ยวนี้
มีอยู่ได้ยาย
อีหยังล่ะ
เฮ้ย วัดบ่เขาเราบ่ขาดบาดบ่ใส่เนาะ
อืม โอ้ มึง
แม่นอยู่บ่ยาย
ก็สิแม่นตัวคันมึงว่าจังซั่น โอ้มึง คือได้จังได๋ โอ้
โอ้ย
อีหยังล่ะกินอีหยัง
อืม มันยังยากเจ้าเอิ้นข่อยมาหาหยังเนี่ย
โอ้ย กูเอิ้นมึงมาอั่น กูว่าสิติดต่อสาวแก่ให้มึงซะดอกอยู่ห้านคุ้มนั่น
บ่
เออผู้สาว้แก่
โอ ยบ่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 ดอกยายสาวสาวเฒ่าสาวแก่บ่ดอก
เอา เอาแล้วบ่มีผัวเด้อล่ะ
โอ้บ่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 คักบ่แซ่บ
หัว
โอ้ย
มึงกินอีหยังบัดนี่
โอ้ยบักม่วงบักม่วงแก่ได้ยายเขาแก่นเรียบร้อยแซ่บแซ่บมันดีคือหยังนี่
เนี่ย อันบักม่วงแก่มันคือกินบัดผู้สาวแก่มันคือสิบ่เอาซั่น
เอา อันนั้นกับบักม่วงเนาะอันนั้นกับผู้สาวเนาะอันนี้ก็ได้โอ้ยเว้าไปยายก็ได้
โอ้ยมันก็คือกันนั่นล่ะมึงต่างกันไปไสเดี๋ยวนี้ โอ้มึงก็ได้
วางซั่นบ่ยาย
เออ
อืม
หาแนวติแนวเว้า
โอ้ยยังเว้ยเกิดมาหาอีซี่ตัวนี้
อืม
โอ้ยยาย
อิหยัง
เฮ้ยให้ถามเนี่ยเดี๋ยวนี้มีหยังสงสัยจะถามนี่เดี๋ยวนี้
อิหยังล่ะบะ
เฮ้ยประเทศไทยเฮานี่มีจักจังหวัด
เอาก็เจ็ดสิบเจ็ดจังหวัดตัว
บ่
เออก็บึงกาฬนี่ก็จังหวัดของเฮานี่จังหวัดที่เจ็ดสิบเจ็ด
บ่โอ
อืม้
แต่ว่าตอนนี้ข่อยว่าเหลืออยู่เจ็ดสิบหกจังหวัดเด้อเดี๋ยวนี้
เอาอิหยังคือวางซั่น
บ่มีตังค์ อัน อย่าว่าซั่นว่าซี่ตัวยายอันมายืมตังค์เนี่ย
โอ้ย เดี๋ยวนี้กูว่าสิเหลือเจ็ดสิบห้าจังหวัดเดี๋ยวนี้
เอา ยังคือวางซั่นยาย
บ่มีเลย
ฮึ โอ้บอกอยู่นี่บ่ให้ยืมตังค์ได้บ่เนี่ยยายบ่ได้บ่
เออ
โอ้ย อิหยังวะเอาใส่บ่ได้ได้ก็ยายนี่นะ
โอ้ บ่มีเลยเนาะ
โอ้ยเอ้า นักเก็ต
อืม
เจ้าบ่มานั่งซึมนั่งเศร้าอิหยังนี่เจ้า
โอ้ยเหล็กเอ้ยมื้อคืนนี่กูเสียท่าเสียที่ของโจรปล้นสวัสดกูแม่บักอันนี้
อือ เอ้า มันเฮ็ดหยังนักเกียรติเฮ็ดจังได๋ล่ะบัดนี้นี่
ว้ายมันขึ้นมามันก็เอามือขวาล็อกคอกู
เออ
กูใส่ จับแขนกูไว้
เออ
แล้วมันทกสินกู
เออ เดี๋ยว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  มือขวาเขาล็อกคอ
อืม
มือแสนแขนมือมือซ้ายเขาล็อกแขน
แม่น
เอาละมือใดเขาถอดทิ้งเจ้า
ก็มือกูนี่ล่ะ
เฮ้อ
อันอันอันเล็ก
อืม
มื้อแรกเนี่ยมึงว่าโจรมันสิมาอีกบ่เหรอ
เอาเจ้าจะไปถามหามันยังวะที่นี่
โอ้ก็กูยังบ่แล้วอยู่แม่เนาะ
เนาะ
คาใจอยู่กู โอ้ยฮ้อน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 
นักเก็ต
ฮะ
อันมายืมเงินสักสองร้อยนะสิไปซื้อกับเขา
โอ้ มึงเฮ็ดงานอยู่เสมอมึงเอาเงินทองไปใส่เบิดบักนี่มึงคือบ่พออยากพอกิน
เอาไปไว้ในสวม
เอา ผู้ใดพาเงินไปไว้ในส้วมบักนี่
เอาก็ไปไว้ในสวมตัวหามาเท่าใดก็ซื้อกินซื้อกินแล้วก็ไปท่าอยู่ในสวมเนาะ
เออ โอ้ย จังสี่มึงก็เว้าเนาะมันก็ทุกคนนั่นล่ะ
เนี่ย เราที่ถามให้นางสันว่าเอาไปไว้ใส่
นี่เขาคือพ่ออยู่พ่อกินซะนะมึงคือสิบ่พ่ออยู่พ่อกิน เบิดหลาย
สรุปว่าไว้บ่ให้ยืมบ่นี่
บ่
หยังวะ
โอ้ย ไก่สิฮอดเมษาแล้วนี่ใช่ไหมมันฮ้อนกระดอกกระเดียโอ้ย
นักเก็ต
ฮะ
มันคือว่าแต่ว่าเดือนนี้ป่ะ
เออก็จังว่าล่ะบักนี่กูว่าอยู่นี่
โอ้ยเออนักเกียรติบอกพื้นเดือนเมษานี่สิเข้าสงกรานต์นี่เนาะ
แม่นหยัง แม่น
สงกรานต์นี่มีแผนสิไปเล่นน้ำไปเที่ยวทางไหนบ่
อุ้ยบ่บ่บ่กูบ่ไปดอกกูย้านน้ำกูย้านเด็กน้อยมันโหด
โอ้ยรุ่นนี้เนี่ยเด็กน้อยเขาบ่หดดอก
เอาจังไหนมึงคือว่าจังซั่นบักอันนี้
นี่แต่เขาสิส่งเอาหั่นแหล้ว
เออ เอา บ่อยู่นี่มึงว่ากูเฒ่าติ
โอ้ยก็พิจารณาเอาตัว
อือ โอ้ย มึงมาแข่งกับกูบ่เล่นน้ำมันนะบักอันนี้
เนี่ย ตอนนั้นว่าย่านน้ำ
หาเว้าว่าเฒ่าหลาย
งัวตัวนี้คือตากแดดอยู่จังซี่ว่ะ
เอา บักอันนี้มึงไปยืนเฮ็ดอีหยังอยู่นี่
โอ้เขายืนมึงงัวอยู่
เออเล็กมึงไปเก็บอันบักพร้าวมาเฮ็ดอันของหวานให้น้านี่เด้อ
บ่
เออ
เออบอกพื้นบักพร้าวเขาคือพ่อล่ะให้เขาถามเจ้าในละเกียรติ
ถามอีหยัง
สมมุติว่ามันมีลิงแล่นขึ้นเทิงกกไม้นี่เขายืนเฝ้าอยู่นี่
เออ
เจ้าว่าลิงมันสิลงกกไม้ได้จังไดเอา
โอ้ยบักอันนี้ถามได้มันสิลงได้จังไดก็มึงเป่าอยู่แหมมันก็บ่กล้าลงมาล่ะเนาะ
บ่
เออ
มันมันสิได้หยังคันมันสิลง
เอามึงสิมีวิธีเฮ็ดจังไดเอา
เอา ก็ลบสลีออกมันก็ลงได้ทันตัว
ฮึ รออี งอลิงตัดสลีออก ลงได้อื้อ โอ้ แม่นความมึงเด้ล่ะเนาะ
โอ้ยืนงงอยู่นี่ละขอเลยไปเก็บข้าวให้
โอ้ย เนาะ
โอ้เฮ็ดหยังวะอยู่ละเกียรติ
โอ้ยกำลังเล่นโทรศัพท์แม่หยังบักอันนี้เออ
บ่ เออละเกียรติ
แม่หยัง
ถ้าข่อยถามมาหนึ่งเจ้าเจ้าสิตอบได้บ่วะ
อุ้ยถามมาโลดตอบได้เบิดทุกอย่างนั่นแหละ
คุณนะ
เออ
เอาสมมุติว่าข่อยขี่มอเตอร์ไซค์ไปหากระต่ายกับเต่าเนี่ยเจ้าว่าอันใดสิเร็วกว่ากัน
กระต่ายตัว ถามได้
กระต่ายจังนี้ดูนี่
เอาแล้วมึงว่าหยังซั่นน่ะ
กับมอเตอร์ไซค์ข่อยตัวเร็วกว่า
เออ เออกูลืมไปเนาะว่ามึงขี่มอเตอร์ไซค์ไปโอ้
แม่นบ่ซั่น
เออแม่นความมึงอยู่หั่นล่ะ
โอ้ย จังซั่นล่ะว่าคิดดีสมองดีสมองเร็วเฮ้ย
กูนึกว่ามึงถามกระต่ายกับเต่าบักกะนี่
อ้ามายืนแอคท่าอยู่นี่เนาะละเกียด
เอา ไปหยังบักกะนี่
เออ ละเกียด
ฮะ
ข่อยอยากฮู้อันนึงแหม
โอ้ยหยังอีก
ห่วย ระหว่างรถทัวร์กับหมูนี่ เจ้าว่าได้สูงกว่ากัน
โอ้ยบักกะนี่ถามได้ก็รถตัวตัวสูง
บ่
เออ
ว้ายบ่แม่น
เอา จังใดมึงก็ว่าจังซั่น
กับหมูตัวนั้นสูงกว่า
เอา หมูสูงกว่า
อืม
เอา หมูสูงกว่าจังใด
เอ้ารถทัวร์มีจักซั่น
รถทัวร์มีสองสั้น
หมูมีจักซั่น
หมูมีสามสั้น
แม่นบ่ซั่น
เออ แม่นความมึงได้ล่ะเนาะ
อืมบ่ยังบ่คิดก่อนตอบก่อนคิดนี่แหม
อ้าว บักกะนี่ไผสิไปคิดว่ามึงคิดจังซั่นหมูสามสั้นหรือว่านี่แหมเออ